สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซียนบูมบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะครับ เมื่อคืนมาดริดแหมนิดเดียวเองนะ เกือบแล้ว เสียดายเสียดายนะครับผมได้ละแอดยังไงไม่เป็นไร วันนี้ผมพาบวกกันใหม่ละกันนะครับผม แต่วันก่อนก็บวกอยู่นะ เออ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มผมใน ไลน์ แอดนะครับ ทักมาได้เลย แอดบอมแปดแปดนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องผมทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับ จริงๆเนี่ยฟุตบอลส่วนใหญ่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ก็ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีกำไรกำไรซะหน่อยนะครับ ก่อนจะถึงวันเสาร์อาทิตย์สร้างทุนสักนิดนึงแล้วกัน สามคู่วันนี้คัดมาแบบโคตรเน้นเลย เที่ยงคืนครึ่งครับ เอมโปลีเปิดบ้านเจอลาซิโอ ตีสองสี่สิบห้าครับ ซาแลร์นิตาน่าเปิดบ้านเจอเอซีมิลาน และตีสามตรงครับ แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะ คู่ที่ผมใช้กิจกรรมทายผลสกอร์ในคลิปนี้ครับ ขอเป็นคู่วิลล่ากับเชฟยูแล้วกันนะ ดูแล้วน่าจะเป็นทีมที่แบบหลายๆคนน่าจะรู้จักกันมากสุดในบรรดาสามคู่นี้นะครับ คิดว่าวิลล่ากับเชฟยูจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยครับ ทายถูกอย่าลืมแคปหน้าจอ ทักมารับรางวัลกับผมที่ไลน์แอดด้วยนะ โอเคครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยข้อมูลทั้งสามคู่กันเลยฮะ เราไปเริ่มต้นกันที่คู่เตะเร็วสุดเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เอมโปลีจะเปิดบ้านเจอกับลาซิโอครับ ทางฝั่งเจ้าถิ่นเอมโปลีครับ ตอนนี้เป็นทีมดิ้นรนหนีการตกชั้นอยู่นะฮะ พวกเขารั้งอยู่ที่ สิบแปด นะครับ หรือว่าที่ สาม จากบ๊วยนั่นเอง สิบหก นัดมี สิบสอง คะแนน ยิง สิบ เสีย ยี่สิบแปด ประตูได้เสียติดลบอยู่ สิบแปด ลูกนะครับ ปัญหาหลักของเอมโปลีเลยคือเรื่องของเกมรุกนะฮะ ที่ยิงประตูได้น้อยที่สุดในลีกณขณะนี้นะครับ แล้วก็เสียประตูค่อนข้างจะเยอะอีกต่างหากด้วย ส่วนทางฝั่งลาซิโอครับ จริงๆ ตอนนี้ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ รูดมาอยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด ของตารางเลยฮะ สิบหก นัดมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ยิง สิบหก เสีย สิบแปด ครับ ประตูได้เสียติดลบอยู่ สอง ลูกนะครับ ฟังไม่ผิดครับ ลาซิโอช่วงนี้ประตูได้เสียติดลบนะฮะ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดลาซิโอเนี่ยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ก็จริงครับ แต่ว่า สาม เกมหลังสุดพวกเขาเนี่ยยังไร้ชัยชนะนะฮะ ด้วยการเสมอกับเวโรนาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ตามด้วยแพ้ใน สอง เกมล่าสุดครับ บุกไปเยือนแอตมาดริดแพ้ ศูนย์สอง และเปิดบ้านแพ้อินเตอร์ ศูนย์ต่อสอง แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าเจอของแข็งจริงๆนะครับ ส่วนทางฝั่งของเอมโปลีครับ เจ้าถิ่นเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ครับ แต่ สี่ เกมหลังสุดเอมโปลีก็ยังไม่ชนะใครเช่นกันนะฮะ จากการเสมอและแพ้ไปอย่างละ สอง เกม เกมล่าสุดบุกไปเยือนโตริโน่ก็พ่ายแพ้กลับมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ เกมในบ้านของเอมโปลีนี่ถือว่าเป็นจุดอ่อนเลยนะ เอาตรงๆเขาอ่อนทั้งในบ้านนอกบ้านแหละ คือ สี่ เกมหลังในบ้านของเอมโปลีเนี่ยเสมอ สอง แพ้ สอง ครับ แต่ในทางกลับกันลาซิโอเกมเยือนฮะ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สี่ เกมครับ คือลาซิโอเนี่ยในบ้านอ่ะใช้ได้นะ แต่คือนอกบ้านนี่ไม่ผ่านอย่างแรงครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดอ่อนของลาซิโอฤดูกาลนี้เลยคือเกมเยือนฮะ แต่ยังดีหน่อยว่าวันนี้สภาพทีมลาซิโอค่อนข้างสมบูรณ์นะครับผม ขาดเป็นแค่กุสตาฟ อีซักเซนครับ กองหน้ารายใหม่ที่เพิ่งซื้อมาจากมิจิแลนด์ฤดูกาลนี้ในราคา สิบสอง ล้านยูโร เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นเนี่ยพร้อมลงสนามกันได้ทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชิโร่ อิโมบิเล่ มาเตซักคายินะครับผมไดจิคามาดะหรือว่าทางด้านของฟิลิเป้แอนเดอร์สันนะครับผมแผงเกมรุกกับตรงกลางเนี่ยคือพร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าอ่ะนิดนึงขอเพิ่มเติมนิดนึงมานูเอล ลาซารีนะครับผมวิงแบ็กฝั่งขวาตัวหลักของทีมเนี่ยวันนี้อาจจะไม่สามารถลงสนามได้นะครับเนื่องจากติดโทษแบนนะครับโดนใบแดงในเกมล่าสุดมานั่นเองถึงอย่างนั้นก็ตามครับสภาพทีมลาซิโอนี่ก็ผมตีว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะส่วนทางฝั่งของเอมโปลีครับวันนี้ครับสองผู้เล่นเจ็บตัวเดิมยังคงเจ็บอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นกาเบรียเล่โกริโนอันนี้นักเตะวัยสิบเก้าปีนะครับรวมไปถึงจูเซเป้เปเซล่าอันนี้กองหลังตัวหลักของทีมเลยแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยโอ้โหแทบไม่ได้ลงครับเจ็บออดๆแอดแอดนะฮะนอกจากนี้ครับผมฟรานเชสโกคาปูโตนะครับต้องรอเช็คฟิตด้วยรวมไปถึงกองหลังจอมเก่าทีมชาติโปแลนด์อย่างบัสตอสเบเรซินสกี้นะฮะผมเจ็บเมื่อแมตช์ที่แล้ววันนี้ก็อาจจะต้องรอเช็คฟิตสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีวิกเตอร์โควาเลนโกกองกลางยูเครนอีกหนึ่งรายครับที่เป็นตัวหลักของทีมเหมือนกันเพิ่งซื้อมาจากสเปเซียฤดูกาลนี้นะฮะคืออ่าเอมโบลีถ้าถามว่าทีมสมบูรณ์ไหมโดยรวมผมว่ามันก็พอได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าเทียบกับสภาพความพร้อมของลาซิโอก็ต้องยอมรับว่าเอมโปลีเนี่ยดูจะเป็นรองมากกว่านะครับอย่างดีหน่อยว่าในส่วนของแผงแดนกลางครับอย่างพวกรัสวานมารินนะไอตัวที่แบบตัวหลักจริงๆหรือว่ากองกลางโมร็อกโกอย่างยูเซฟมาเล่แล้วก็อัลเบโตกราซี่แผงกลางเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้ครับเอมโปลีหลักๆที่มีปัญหาเนี่ยคือเกมรุกเลยครับกองหน้ายิงประตูไม่ค่อยได้ฮะคือทุกวันเนี้ยตัวหลักที่ใช้นะฮะจะเป็นทางด้านของนิโคโลคัมเบียยี่นะซึ่งไม่ได้ยิงประตูมาประมาณสิบกว่าเกมแล้วครับคือณตอนทีเนี้ยกองหน้าเอมโบลีไม่พร้อมครับผมพูดเลยละกันแต่คู่นี้แปลกอย่างหนึ่งนะครับผมเจอกันช่วงหลังๆค่อนข้างจะสูสีนะฮะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเกมในบ้านเอมโบลีเนี่ยแพ้ลาซิโอ ศูนย์สอง ครับส่วนเกมเยือนที่บ้านลาซิโอเนี่ยเอมโบลีบุกไปเสมอได้สองประตูต่อสองก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะเพียงแต่ว่าณนาทีนี้ฤดูกาลนี้อันดับของเอมโบลีดูจะเป็นรองลาซิโอเยอะซะหน่อยคือฤดูกาลก่อนเอมโบลียังเป็นทีมระดับกลางตารางครับแต่ว่าฤดูกาลนี้มาเป็นทีมที่ต้องดิ้นรนในการตกชั้นนะฮะแต่นาทีนี้ต้องบอกตรงว่าลาซิโอฟอร์มก็ drop ลงไปเยอะพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเกมเยือนนี่คือแบบโอ้เจอใครก็พร้อมที่จะแพ้ได้ตลอดเวลาครับพูดตรงๆเลยขนาดผมลองไปดูนะเกมเยือนย้อนหลังลาซิโอเนี่ยเยือนซาแลร์นิตาน่าเยือนโบโลญญาซึ่งก็ไม่ใช่ของหนักอะไรพวกเขาก็แพ้หมดนะครับอืมอันนี้ตัดเกมที่แบบต้องไปเยือนแอตมาดริดออกนะอันนั้นทีมใหญ่ตัดทิ้งไปแต่เวลาเจอทีมกลางๆเล็กๆอะไรเงี้ยลาซิโอเนี่ยแหมเหมือนพร้อมได้พร้อมที่จะแพ้กับทุกทีมเลยถ้าพวกเขาไปเล่นเกมเยือนฮะเอมโปลีเองอาจจะไม่ใช่ทีมที่น่ากลัวอะไรมากนักนะครับอันดับในลีกก็ไม่ดีด้วยแถมสถิติการเจอกันนะครับเก้านัดหลังสุดเอมโปลีก็ไม่สามารถเอาชนะลาซิโอได้แม้แต่เกมเดียวอีกต่างหากครับเสมอแค่สองลาซิโอชนะไปเจ็ดนะฮะแต่เอาตรงๆนะด้วยฟอร์มลาซิโอช่วงนี้ผมบอกตรงมันไว้ใจไม่ได้เลย คือดูๆแล้วเนี่ยเอมโปลีอ่ะเล่นในบ้านนะแล้วก็เป็นทีมที่ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นอ่ะผมลองไปดูรูปเกมที่เอมโปลีเจอกับทุกทีมนะที่มาเยือนพวกเขาในบ้านเนี่ย คือไม่มีทีมไหนเลยที่สามารถแบบเอาชนะได้แบบชิวๆนะครับยกเว้นอตาลันตาทีมเดียวเท่านั้นเองที่บุกมากดไปสามประตูต่อศูนย์อันนี้เหนือชั้นกว่าจริงๆนอกนั้นเหนื่อยหมดครับแม้กระทั่งอินเตอร์มิลานนะฮะที่เป็นทีมจ่าฝูงก็บุกมาทำได้แค่เฉือนเอาชนะเท่านั้นเองครับการวิ่งสู้ฟัดของพวกเขาในบ้านถือว่าเป็นจุดแข็งนะฮะและทีนี้ลาซิโอเนี่ยไม่ได้เหนือชั้นกว่าพวกเขามากมายอะไรถ้าเทียบตามฟอร์มจริงๆนะครับผมดูแล้วเนี่ยโอกาสจบลงด้วยกันเสมอกันค่อนข้างสูงจริงๆแล้วสถิติช่วงหลังๆที่เจอกันของทั้งคู่เนี่ยส่วนใหญ่ยิงประตูกันได้ทั้งสองฝ่ายด้วยนะไม่ใช่แค่ลาซิโอยิงอยู่ฝ่ายเดียวครับเอมโปลีก็ยิงใส่ลาซิโอได้ด้วยเช่นกันครับคู่นี้ผมมองไว้สองบินนะครับผมถ้าตามตัวเลขสถิติก็คือสกอร์สูงก่อนหนึ่งบินนะครับแล้วก็ผลสกอร์ผมดูแล้วมีมุมเสมอไม่ใช่น้อยนะโอกาสเสมอลงแบบมีสกอร์ค่อนข้างสูงนะครับคู่นี้ผมเลยขอวัดใจทางฝั่งเจ้าถิ่นเอมโปลีแล้วกันนะทีมหนีตายน่าจะเล่นแบบ ลืมตายนะครับผมคู่นี้ผมให้รองเอมโปลีราคาครึ่งลูกนะครับตามด้วยอยู่สกอร์สูงอีกหนึ่งบินครับคู่ที่สองครับรอบตีสองสี่สิบห้านาทียังอยู่ที่อิตาลีนะครับซาแลนิตาน่าเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานครับแหมจะพูดชื่อซาแลนิตาน่าทีไรนี่ลิ้นผมจะพันทุกทีนะต้องพูดเน้นๆขอเรียกว่าซาแลแล้วกันนะเออจะได้ง่ายๆหน่อย อ่ะเจ้าถิ่นซาแลครับตอนนี้เนี่ยสิบหกนัดมีแปดคะแนนเท่านั้นนะครับยิงสิบสองเสียสามสิบสี่ประตูได้เสียติดลบอยู่ถึงยี่สิบลูกนะครับผมตอนนี้จมบ๊วยแบบไม่ต้องสงสัยเลยฮะปีก่อนรอดมาได้ราวปาฏิหาริย์ครับดูดูปีนี้ฮะจะรอดหรือเปล่าส่วนทางฝั่ง เอ ซี มิลานครับรั้งอยู่ที่สามนะครับสิบหกนัดมีสามสิบสองคะแนนยิงยี่สิบเก้าเสียสิบแปดประตูได้เสียบวกสิบเอ็ดลูกนะครับก็ตามหลังรองจ่าฝูงอย่างยูเว่อยู่ห้าแต้มครับแล้วก็ตามหลังจ่าฝูงอย่างอินเตอร์อยู่เก้าคะแนนนะครับยังถือว่าอยู่ในจุดที่มีลุ้นอยู่แบบห่างๆอย่างห่วงๆนะครับผลงานช่วงหลังถือว่าดีขึ้นนะ เอ ซี มิลานแอบฟื้นครับห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้สองครับโดยสองเกมหลังสุดพวกเขาชนะรวดนะครับเป็นการบุกไปชนะนิวคาสเซิลในฟุตบอลยุโรปสองประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งผลสกอร์ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ เอ ซี มิลานได้ไปเล่นในศึกยูโรปาลีกนะครับจบเป็นอันดับสามของกลุ่มแล้วก็นัดล่าสุดครับพวกเขาเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะมอนซ่ามาได้สามประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลลีกนะครับขณะที่ซาแลนิตาน่าครับมีช่วงหนึ่งที่เหมือนจะฟื้นๆขึ้นมาครับแต่ล่าสุดพวกเขาแพ้มาสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับบุกไปแพ้ฟิออร์ ศูนย์สาม เปิดบ้านแพ้โบโลญญา หนึ่งสอง นะครับตามด้วยบุกไปแพ้อตาลันตาหนึ่งประตูต่อสี่ครับจุดอ่อนของซาแลคือเรื่องของเกมรับครับเสียประตูแบบโหดมากๆฮะขณะที่การยิงประตูของพวกเขาเนี่ยก็น้อยแทบจะที่สุดในลีกครับเป็นรองแค่เอมโปลีทีมเดียวเท่านั้นคือซาแลยิงได้แค่สิบสองลูกนะครับแต่เสียไปสามสิบสี่ฮะเสียประตูก็ยังจะเยอะเลยทีเดียวครับการเจอกันของทั้งคู่เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับก็เอซีมิลานทำได้ดีกว่าประมาณเล็กน้อยนะฮะพวกเขาเนี่ยบุกไปเอาชนะซาแลได้ถึงถิ่นครับสองประตูต่อหนึ่งนะฮะส่วนเกมเหย้าที่ซันซิโร่นี่ทำได้เพียงแค่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเท่านั้นนะครับการเจอกันของทั้งคู่ตลอดที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ครับเอซีมิลานไม่เคยแพ้ซาแลนิตาน่าเลยแม้แต่เกมเดียวนะฮะก็อันนี้ไม่แปลกใจอะไรครับ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าทางฝั่งเอซีมิลานโอเคขึ้นมากแล้วนะเพราะว่าได้อย่างน้อยๆครับก็ได้ราฟาเอลเลอาได้ชีรูอะไรงี้กลับมาลงสนามกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะครับผมทั้งฝั่งทีมเยือนครับตอนนี้ที่ไม่มีก็คือมาเทียคาดาร่าปีแอร์คาลูลูมาลิกเทียวนะครับแล้วก็ตอมาโซโพเบกาที่บาดเจ็บนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้บอกตรงว่าไม่ได้มีผลอะไรกับทีมสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไอ้ตัวที่มีอยู่อ่ะมันถือว่าใช้ได้นะครับอาจจะต้องรอเพิ่มเติมนิดนึงคือเช็คฟิตทางด้านของโนอาโอคาฟอร์ผู้ทำประตูในเกมล่าสุดที่ชนะมอนซาได้ด้วยว่าจะหายเจ็บลงสนามทันหรือเปล่าแล้วก็ลุ้นทางด้านของมาโก้เปเยกิโน่นะครับที่เจ็บมาประมาณเกือบสองเดือนมีโอกาสที่จะ มีชื่อในตัวสำรองนะครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเอซีมิลานครับเกมรุกวันนี้พร้อมลงสนามกันหมดทั้งโอลิเวียชีรูราฟาเอลเลอาคริสเตนพูลิซิชนะครับผมรวมไปถึงกองกลางอย่างรูเบนลอฟตัสชิกแดนรับก็นำมาโดยฟิกาโยโทโมริแล้วก็ทางด้านของติโอเฮอร์นันเดสนะครับผม full team ครับเอซีมิลานวันนี้ผมพูดเลยละกันขณะที่ทางฝั่งซาแลนิตาน่าจริงๆไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการจัดตัวเลยนะพวกวันนี้พวกเขาจะขาดเพียงแค่กิโยโมโอชัวครับผู้รักษาประตูจอมเก่าทีมชาติเม็กซิโกวัยสามสิบแปดปีเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นครับผมนอกนั้นพร้อมลงสนามได้หมดเลยฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าอืมทำไมนะคือฟอร์มถึงแย่ได้ขนาดนี้ซาแลนิตาน่าคือตัวผู้เล่นน่ะมันพร้อมหมดนะครับผมแต่ว่าฟอร์มของพวกเขาไม่ดีเลยฮะซึ่งจริงๆแล้วมันมีปัญหาทั้งเกมรุกทั้งเกมรับนะฮะคือเกมรุกตอนนี้ตัวที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดครับคือทางด้านของบูไลเดียซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลงเล่นในลีกเนี่ยให้กับซาแลนิตาน่านะสามสิบสามนัดยิงสิบหกลูกจ่ายหกแต่ฤดูกาลนี้ครับลงมาสิบสองนัดยิงได้แค่สี่ลูกเท่านั้นเองสำหรับกองหน้าเซเนกัลรายนี้คือเหมือนกับว่ามันไม่ได้ฟอร์มฮอตเหมือนฤดูกาลที่แล้วครับขณะที่กองกลางที่เป็นตัวหลักของทีมอย่างอันโตนิโอคันเดรวา ก็เล่นไม่ได้ฮอตเหมือนฤดูกาลที่แล้วเช่นกันถ้าถามว่าเล่นดีไหมก็เล่นดีเหมือนเดิมนะครับแต่ด้วยอายุอานามฮะสามสิบหกปีแล้วมันก็อาจจะมี drop ลงไปบ้างนะฮะรวมไปถึงลาซาน่าคูลิบาลีกองกลางตัวรับทีมชาติมาลีที่ปกติเนี่ยจะคอยตัดเกมนะครับช่วยกองหลังได้เยอะมากฤดูกาลนี้ก็แอบรั่วอยู่เหมือนกันเกมรับไม่ดีครับซาเลนิตาน่าวันนี้น่าจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันถึงแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านก็ตามนะฮะแต่ว่าสถิติที่ออกมาเนี่ยเกมในบ้านของซาเลนิตาน่าถ้าเจอทีมใหญ่เมื่อไหร่ส่วนใหญ่พวกเขาไม่รอดครับอินเตอร์บุกมาชนะ สี่ศูนย์ อย่างเงี้ยนะฮะเออคือดูแล้วมันรอดยากครับมีทีมเดียวที่ ซาแลนิตาน่าชนะได้และเป็นทีมใหญ่คือลาซิโอซึ่งอย่างที่ทราบกันช่วงหลังลาซิโอฟอร์มตกนาโปลีก็บุกมาชนะได้สองต่อศูนย์ครับล่าสุดโบโลญญาก็บุกมาเฉือนได้สองต่อหนึ่งนะฮะเกมเยือนของมิลานอาจจะไม่ได้ดูดีอะไรครับถ้าเกิดมองภาพรวมจริงๆเนี่ยห้าเกมเยือนหลังสุดมิลานเนี่ยชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นนะฮะแต่ผมมองว่าก่อนหน้านั้นพวกเขามีปัญหาในเรื่องของชีรูแล้วก็เลอามันเจ็บนะครับเกมรุกมันหายไปเยอะมากพวกเขาก็เลยอาจจะต้องประคองตัวกันหน่อยในช่วงที่ผ่านมาแต่ณวินาทีนี้เนี่ยสภาพทีมของ เอซี มิลานเนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆแล้วนะครับแล้วพอทันทีที่เกมรุกครบครันเมื่อไหร่ พวกเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วง หนึ่งถึงสอง แมตช์ที่ผ่านมา การชนะนิวคาสเซิลได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวพิสูจน์ตัวหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับณนาทีนี้ต่อให้เอซีมิลานต้องบุกไปเยือนซาแลร์นิตาน่านะฮะแต่สภาพทีมเอซีมิลานที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆแบบนี้นะครับแถมแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์แทบจะก่อนสุดท้ายเลยนะก่อนจะทิ้งทัวร์นะครับเพราะว่ามิลานมีเตะอีกทีคือวันเขาดาวเลยสามสิบเอ็ดธันวาคมเจอซาสซัวโลนะฮะมันทิ้งระยะเวลาอีกแปดวันนะครับผมว่าวันนี้มิลานน่าจะอยากได้ชัยชนะนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสองนัดที่เหลือในรอบปีนี้พวกเขาคงอยากเก็บให้ได้ทั้งหมดเพื่อทำคะแนนเนี่ยจี้ติดยูเวนตุสนะครับเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลชาวมิลานด้วยวันนี้ไม่น่ามีปัญหาครับศักยภาพทีมเหนือกว่าเยอะฟอร์มก็ดีกว่าครับแตกต่างเป็นแค่เกมเยือนเท่านั้นแต่ผมว่าไม่ใช่ประเด็นที่มิลานจะ มีปัญหาอะไรในเกมนี้ครับอัตราต่อรองแพงหน่อยลูกควบลูกครึ่งครับ สองศูนย์ ถึงจะผ่านแต่ผมเชื่อว่ายิงผ่านนะเต็มที่อย่างแย่แบบทุเรศสุดคือชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วหูขาดครับผมว่าลุ้นเสียครึ่งกินเต็มคุ้มกว่านะคู่นี้อยู่ต่อมิลานทีมเยือนราคาลูกควบลูกครึ่งครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกฟุตบอล Premier League ฮะเวลาตีสามตรงครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ทีมฟอร์มแรงอย่างวิลล่าครับรั้งอยู่ที่สามนะฮะสิบเจ็ดนัดมีสามสิบแปดคะแนนครับยิงสามสิบเจ็ดเสียยี่สิบเอ็ดประตูได้เสียบวกสิบหกลูกนะครับพวกเขาเนี่ยมีคะแนนห่างจากเอ่อห่างจากจ่าฝูงอาร์เซนอลฮะแต้มเดียวครับคะแนนเท่ากับรองจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลด้วยแต่เป็นรองเรื่องของประตูลูกได้เสียเพียงแค่เท่านั้นเองคือตอนนี้แต้มดีกว่าแมนซิตี้สี่แต้มครับคือถ้าจะพูดว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นทีมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ผมว่าก็ ถือว่าพูดได้เหมือนกันนะขณะที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยผมก็กล้าพูดได้เต็มปากครับว่าเป็นทีมที่มีโอกาสตกชั้นสูงมากๆครับสิบเจ็ดนัดมีเพียงแค่แปดคะแนนเท่านั้นครับยิงสิบสองเสียสี่สิบสามประตูได้เสียติดลบอยู่ถึงสามสิบเอ็ดลูกครับเสียประตูเยอะที่สุดในลีกและยิงประตูได้น้อยที่สุดในลีกครับคุณสมบัติทุกอย่างเนี่ยครบครันสำหรับทีมที่พร้อมจะตกชั้นเลยแล้วดูสามทีมที่อยู่ใน red zone นะฮะลูตันเบอร์ลี่เชฟยูครับนี่คือสามทีมที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นมาฤดูกาลนี้สดๆเลยนะฮะแล้วก็แตกต่างจากโซนปลอดภัยอยู่ถึงห้าคะแนนเลยทีเดียวผมว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฤดูกาลนี้ครับสามทีมน้องใหม่คงร่วงกลับไปเหมือนเดิมนะฮะผลงานของทั้งคู่ห้านัดหลังสุดต่างกันราวฟ้ากับเหวครับแอสตันวิลล่าชนะสามเสมอสองจากการลงสนามห้าเกมหลังสุดในทุกรายการทั้งทั้งที่มีเกมยากถึงสองเกมในห้าแมตช์นี้นะครับก็คืออาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้แต่ว่าพวกเขาเก็บได้หกคะแนนเต็มครับจากสองทีมใหญ่ทีมนี้นะ สุดจริงฮะลูกทีมของอูไนเอเมรี่ขณะที่ทางฝั่งเชฟยูครับห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งแพ้สี่นะครับยังดีนะครับอุตส่าห์มีชนะอยู่หนึ่งนัดนะได้การเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคือเชฟยูเนี่ยก็จะมีอย่างเงี้ยแหละหลุดๆมาเกมหนึ่งเสมอนะฮะในเรื่องของการเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองแต่ถ้าพูดถึงเกมเยือนนี่เลิกคุยครับฤดูกาลนี้เชฟยูแพ้ทุกเกมครับรู้สึกว่าจะมีเสมอกับไบรตันแค่เกมเดียวในเกมเยือนนะครับนอกนั้นพวกเขาแพ้แบบกระจุยกระจายทุกเกมขณะที่แอสตันวิลล่าครับเกมเหย้า ฤดูกาลนี้ครับพวกเขาชนะต่อเนื่องมาแล้วในทุกรายการ เก้า เกมติดต่อกันครับย้ำครับ เก้า เกมในวิลล่าพาร์คแห่งนี้แอสตันวิลล่าเอาชนะต่อเนื่องมา เก้า เกมติดต่อกันแล้วนะครับซึ่งฤดูกาลนี้เกมในบ้านแอสตันวิลล่าชนะทุกเกมครับยกเว้นเกมเดียวที่พวกเขาพลาดท่าแพ้คือในฟุตบอลคาราบาวครับที่เปิดบ้านแพ้ต่อเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อสองเท่านั้นเองฮะซึ่งอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับฟุตบอลถ้วยรายการเล็กแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้เอาชุดใหญ่ลงไม่ได้เน้นอะไรกันอยู่แล้วด้วยถ้าพูดถึงเกมอย่างเป็นทางการจริงๆครับเกมในวิลล่าพาร์คฤดูกาลนี้แอสตันวิลล่าคือโหดสัตว์รัสเซียมากๆนะฮะ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งคู่ครับวิลล่าก็แอบดูดีกว่าด้วยฮะตัวเจ็บเซตเดิมครับเบอร์ทรันตราโอเร่ไทโรนมิงนะครับผมแล้วก็ทางด้านของเอมิลิโนบูเอนเดียนะฮะเพิ่มเติมล่าสุดมาคือกองกลางอย่างบูบาก้ากามาร่าครับโดนใบแดงในเกมล่าสุดวันนี้จะติดโทษแบนลงสนามไม่ได้นะครับส่วนในรายของยูริเทเลมองแล้วก็พอตอเรสเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตอีกสักครั้งหนึ่งนะครับขณะที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับตัวเจ็บยังเยอะเหมือนเดิมนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เป็นตัวเจ็บซ้ำๆครับคริสบัชแชมครับกองหลัง กัปตันทีมนะวัยสามสิบห้าปียังคงเจ็บอยู่นะครับรวมไปถึงทางด้านของเรฮานบรูสเตอร์แล้วก็ทางด้านของจอห์นอีแกนนะฮะผมนี่ก็กองหลังเหมือนกันนะฮะทอมเดวิสครับอีกหนึ่งกองกลางตัวหลักของทีมก็ยังคงเจ็บอยู่ด้วยโอ้ตัวเจ็บเยอะจริงๆครับล่าสุดนี่ทางด้านของ ริสนอริงตันเดวิสครับอีกหนึ่งกองหลังเวลก็ ก็ยังเจ็บอยู่นะเหมือนจะกลับมาแล้วก็ยังไม่หายเจ็บส่วนใหญ่เนี่ยตัวที่เจ็บของเชฟยูเนี่ยเป็นผู้เล่นในเกมรับแทบจะทั้งหมดเลยนะครับถึงว่ามีปัญหาในเรื่องของเกมรับจริงๆฮะโดยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ของทั้งคู่นะครับเจ้าถิ่นวิลล่านะครับผมของอูนาเอเมรี่ฮะจะใช้ระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นเอมิลิโนมาติเนสครับเซนเตอร์ฮาเป็นเอสรีกองซ่ากับดิเอโกคาร์ลอสแบ็คขวาเป็นแมตตี้แคชแบ็คซ้ายเป็นลูกาดีนนะครับกลางสี่ตัวครับไล่เรียงจากขวามาซ้ายนะครับเป็นลีออนไบยี่จอห์นแม็กกินดักลาสลุยส์แล้วก็ยาคอบแรมซี่นะครับส่วนคู่หน้าวันนี้เป็นมูซาเดียบี้เล่นร่วมกับโอลิวัตกินนะฮะที่ตอนนี้ฟอร์มโคตรจะดีเลยยิงเกือบทุกเกมนะครับส่วนทางฝั่งเชฟยูทีมเยือนครับคุณซือคริสไวเดอร์นะครับวันนี้จะใช้ระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะฮะผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของโฟเดริงแฮมเซนเตอร์ฮาเป็นอุสตันทรัสตี้กับอาเนลอาเมดฮอสซิกนะครับแบ็คขวาเป็นเจเดนโบเกิลแบ็คซ้ายเป็นแม็กซ์โลเวกลางรับครับเป็นวินิซิอุสซูซ่ากลางลูกสี่ตัวครับไล่เรียงจากขวาสุดมาเลยเป็นเจมแมคคาที่วิลเลียมโอซูล่ากุสตาโวฮาเมอร์แล้วก็คาเมรอนอาเชอร์นะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นี่ก็คือชุดใหญ่ที่ใช้มาตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับต้องบอกเลยว่าใช้มาตั้งแต่ พาทีมเลื่อนชั้นได้ซ้ำไปนะฮะก็เป็นตัวที่ ผมว่าก็ถ้าถามว่าดีไหมมันก็ดีสุดเท่าที่เชฟยูจะจัดหาให้ได้แล้วล่ะผมว่าจุดอ่อนคือเชฟยูไม่ได้เสริมทัพตัวดีๆเข้ามาเอาไว้ลุยศึก Premier League นะครับบางทีผู้เล่นที่เล่นดีในระดับแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมันไม่ถึงมันไม่พอจริงๆครับกับลีกสูงสุดของอังกฤษแล้ววันนี้คือเจอวิลล่าที่ฟอร์มดีมากๆครับนาทีนี้ผมว่าให้ดีที่สุดในลีกแล้วด้วยนะเออแล้วก็เจอกันในวิลล่าพาร์คด้วยครับในถิ่นของแอสตันวิลล่าฮะไม่มีอะไรเลยครับที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมาสามารถต่อกรกับทางฝั่งเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าได้เลยครับผมคงไม่ต้องยกสถิติอะไรขึ้นมาพูดคุยครับเพราะว่าบอกไปหมดแล้วว่าสถิติของวิลล่าดีมากน้อยแค่ไหนก่อนหน้านั้นรวมถึงของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยนะครับถ้าพูดถึงเกมของวิลล่าในบ้านนะครับยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำครับกับการเจอทีมที่มีเลเวลต่ำกว่าแต่กับการเจอทีมที่สูสีครับแอสตันวิลล่าจะเน้นเกมรับแล้วก็เล่นเกมละเอียดนะครับเน้นไม่เสียประตูไว้ก่อนแล้วก็เฉือน หนึ่งศูนย์ อยู่เสมอส่วนเชฟยูครับเกมเยือนเจอทีมใหญ่ไม่รอดครับโดนที สาม สี่ ห้า ลูกตลอดนะฮะ เออวันนี้ไม่รอดครับยังไงก็ไม่รอดครับไม่รอดด้วยประการทั้งปวงผมพูดได้แค่นี้แล้วกันข้อมูลทั้งหมดมันชี้ไปที่ทางฝั่งแอสตันวิลล่าครับคงไม่ต้องพูดให้เสียเวลาแล้วกันนะฮะคู่นี้อัตราต่อรองของวิลล่าต่อสองลูกนะครับเกมนี้หลังจากจบไปแล้วแอสตันวิลล่าจะมีเกมใหญ่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับบุกไปเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ด อาจจะต้องวัดใจนิดนึงนะสำหรับแอสตันวิลล่าว่าจะจัดชุดลงแบบตัวเต็มมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเพราะว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเก็บแรงไว้เจอกับแมนยูหรือเปล่าถ้าวิลล่าจะยิงเยอะนะฮะก็คงต้องยิงเยอะตั้งแต่ครึ่งแรกหรือในช่วงหกสิบนาทีแรกไปเลยนะครับผมเชื่อว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยอเมรี่น่าจะมีการเก็บตัวผู้เล่นไว้ลงซดกับแมนยูแน่ๆนะเพราะเวลาพักมันแค่ สามสี่ วันด้วยเอาเป็นว่าถ้าจะลงทุนจริงๆนะแบบจริงจังเลย ก็คงต้องรอให้ line up ผู้เล่นออกมาซะก่อนผมว่าน่าจะดีกว่านะแต่ถ้าถามผมณวินาทีนี้แบบยังไม่รู้อะไรเลยอัตราต่อรองสองลูกผมให้อยู่ต่อแอสตันวิลล่าโดยไม่ต้องสงสัยเลยครับคู่นี้อยู่ต่อเจ้าบ้านนะฮะและนี่คือทั้งสามคู่นะครับที่ผมนำมาฝากในวันศุกร์นี้นะฮะยังไงก็ เก็บทุนเอาไว้วันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะอย่าเพิ่งใส่หมดนะครับคู่แรกผมให้อยู่รองเอมโปลีเจ้าบ้านนะครับผมบอลหนีตายพ่วงด้วยสกอร์สูงครับคู่ที่สองครับอยู่ต่อเอซีมิลานทีมเยือนราคาลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่สามอยู่ต่อแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านราคาสองลูกนะครับคู่นี้สกอร์ที่คาดผมคาดว่าน่าจะจบประมาณสัก สี่ศูนย์ นะคิดว่าคู่นี้จบเท่าไหร่ยังไงลองคอมเมนต์กันได้มาลุ้นรับของรางวัลจากผมกันนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่องของผมแล้วก็ ไลน์ แอด แอปบอมแปดสิบแปดรวมถึงกิจกรรมทายผลสกอร์นะฮะยังไงพรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์บอลเพียบเดี๋ยวเรามาลุยไปพร้อมๆกันครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะลาไปก่อนครับเจอใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ